เดี๋ยววันนี้จะพามาชมในส่วนของการถักด้ายนะครับแบบลูกโซ่นะครับเป็นการถักให้ชิ้นงานเนี่ยมันประกอบกันนะครับไปตามชมกันนะครับว่าการถักแบบลูกโซ่เนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ การถักแบบลูกโซ่เนี่ยเราจะขึ้นจากด้านล่างก่อนนะครับอ่ะ เราก็ขึ้นขึ้นจากด้านล่างนะครับเป็นรูที่หนึ่งนะครับขึ้นมาแบบนี้ก่อนแล้วก็ลงไปรูที่สองแบบนี้นะครับ ขึ้นรูที่หนึ่งลงไปรูที่สองแบบนี้ แล้วข้างหลังเนี่ยเราจะทำการผูกไว้ก่อนเลยนะครับตรงนี้ ข้างหลังนี้เราผูกปมธรรมดาเลยนะครับผูกไว้ก่อนแล้วก็ มาขึ้นรูที่สามนะครับ ถ้าเรานับจริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นรูที่หนึ่งอย่างนี้นะครับรูที่หนึ่งรูที่สองเห็นไหมครับรูที่สาม เราขึ้นจากรูที่หนึ่งใช่ไหมครับลงรูที่สองแล้วไปผูกปมข้างหลังแล้วก็มาขึ้นรูที่สามตรงนี้ครับ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ พอขึ้นรูที่สามเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ไปทำการคล้องผ่านในตัว นี่แบบนี้นะครับคล้องผ่านในตัวเส้นแรกที่เราทำอย่างนี้ครับแทงผ่านทะลุเลยนะครับอย่างนี้ แล้วก็ไปลงรูเดิมก่อนนะครับตรงนี้รูที่สามจากด้านบนนะครับลงรูเดิมแบบนี้ลงไป รูถัดไปเนี่ยถ้ามันเล็กเกินเราใช้เหล็กหมากมาช่วยนะครับ ขึ้นรูถัดไปแบบนี้ครับ นะครับแล้วก็ทำการ แทงย้อนกลับแบบนี้เห็นไหมครับแทงลอดผ่านในไอ้ ไอ้ห่วงที่เราทำมาก่อนหน้านี้ครับแทงลอดไปอย่างนี้ นี่ครับอย่างเงี้ย แล้วก็ลงรูเดิมอีก แล้วก็ขึ้นรูถัดไปครับด้านล่างก็ขึ้นรูถัดไป นะครับ แล้วก็ทำการแทงผ่านไอ้ห่วงตอนแรกนะครับ แทงผ่านไอ้ห่วง ที่เราแทงผ่านมาล่าสุดเมื่อกี้ครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนลูกโซ่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แทงรูลงรูเดิมนะครับแบบนี้ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเนี่ย ลักษณะมันก็จะเริ่มเหมือนลูกโซ่แล้วตอนนี้แล้วก็ขึ้นรูถัดไปครับตรงนี้ แล้วก็มาแทงผ่าน ตอนแทงลงไปเนี่ยต้องพยายามดูไอ้ตัว บังเอิญตอนนี้ด้ายเทียนที่ผมใช้เนี่ยรอบนี้เป็นด้ายแบบเส้นกลมนะ ตอนเราดึงเราต้องพยายามจัดให้ให้มันดีให้มันสวยนะครับ บางทีเส้นเกลียวอ่ะเขาเขาว่าเกลียวมันเนี่ยมันจะม้วนๆอยู่นะครับเราต้องคอยดูนะครับตรงนี้ ขึ้นรูถัดไปครับตรงนี้ เนี่ยแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้คือเรียกว่าถักแบบลูกโซ่นะครับไปเรื่อยๆจนสุดด้านนู้นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาจนถึงมันสุดเส้นแล้วล่ะเรียกว่าสุดทางแล้ว เส้นนี้ก็ไม่พอแล้วนะครับเราจะต้องทำการต่อเส้น เพราะว่าระยะทางที่เราจะไปเนี่ยก็คือจะต้องไปอีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของของแนวเนี้ย วิธีการต่อเส้นก็คือว่าเราก็ มันยังเดินได้อีกรอบนึงนะครับผมก็จะขึ้นมาอีกสักรอบนึงก่อนที่จริงเรามาสุดข้างล่างแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับเวลาเราต่อเส้นนะมาผูกด้านหลังแต่ว่าตอนนี้มันยังพออีกได้อีกรอบนึงผมมาขึ้นมาข้างบนอีกทีนึงนะครับ ก็คือเราเดิน เดินเส้นปกติแบบนี้ครับเอาละ เห็นไหมครับ ไปตรงนี้ แทงกลับลงไปแบบนี้นะครับ เนี่ย เราสุดแค่นี้แล้วกันจริงๆถ้าจะขึ้นไปอีกรอบนึงก็ยังพอได้แต่ว่าเดี๋ยวมันสั้นเกินลำบากนะครับ เราก็ถอดเข็มออกนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้ให้มาอยู่ด้านล่าง แล้วไปทำการใส่ นะครับทำการใส่ตัว เชือกเทียนนะครับเส้นใหม่เข้ามาแล้วเราก็ทำงานต่อเมื่อกี้เราลงมาด้านล่างใช่ไหมครับอันนี้เราก็ขึ้นด้านบนแบบนี้เนี่ย การต่อเส้นสำหรับไอลายลูกโซ่เนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ครั้งสุดท้ายที่เราลงเนี่ยก็คือเราลงมาด้านล่างใช่ไหมครับ พอเส้นใหม่เราก็ขึ้นข้างบน ดึงขึ้นข้างบนแบบนี้ครับเนี่ย แล้วก็ดึงมา แล้วก็เหลือด้านล่างไว้แบบนี้ครับเดี๋ยวเราไปผูกปมนะครับตรงนี้เราไปผูกปมผูกเอาไว้นะครับตรงนี้นะครับ พอขึ้นมาด้านบนแบบนี้เสร็จปั๊บเนี่ย ลูปหรือว่าการทำงานของมันก็เหมือนเดิมครับเราก็ไปลอดผ่าน ไอ้ลูกโซ่นะครับไปผูกลูกโซ่ก่อนหน้าเนี่ยแบบนี้ครับ แล้วก็ดึงต่อ ขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเราก็ดึงแบบนี้ แล้วก็ลงรูเดิมต่อ ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็คือเป็นลูกโซ่เหมือนเดิมแล้วเราก็เดิน เราก็เดินหน้าต่อไปนะแบบนี้ขึ้นรูถัดไป แล้วก็มาคล้องไอ้ลูกโซ่ก่อนหน้ามันนะครับอย่างนี้ แล้วก็ดึงไป อันนี้ก็คือเข้าสู่ลูปปกติของการทำงานแล้วนะครับตรงนี้นะครับส่วนในตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปผูกปม อันนี้ไม่มีปัญหานะครับไปผูกปม ตอนตอนจบชิ้นงานนะครับ เราจะไปจบด้านหลังนะครับชิ้นงาน อันนี้ด้านบนใช่ไหมครับแล้วก็ลงไปอันนี้จะเป็นรูสุดท้ายแล้วนะครับจะจบนะครับตรงนี้ เอาละ เราดึงกลับลงไปก็จะเป็นแบบนี้ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะลูกโซ่นะครับตรงริมตอนสุดท้ายเป็นลูกโซ่นะครับ ส่วนข้างล่างมามาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจบเหมือนกับงานผ้านะครับที่จะไปผูกปมด้านหลังเพราะเดี๋ยวเราต้องซ่อนด้านหลังอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็แทงแบบนี้ก็ได้ นะครับ แทงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการจบเหมือนงานผ้าเลยนะครับ ผูกผูก ผูกปมด้านหลังนะครับอย่างนี้ ซ่อนปมไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัดทิ้งเลยนะตรงนี้ แบบนี้ครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับ